สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 นะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับ อยู่กับผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับ จะพาพี่น้อง FC นะครับ มาดูวัว เป็นวัวคู่แม่ลูกบาร์มันนะครับนี่ใครต้องการหาบาร์มันก็มาดูได้เลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะครับ ซื้อขายกันวันพุธนะครับ เข้าวันพุธออกวันพฤหัสนะครับ ลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าจะมาดูวัวก็มาดูได้ตั้งแต่วันอังคารนะครับ วัวผมก็เอามาลงที่ตลาดนัดนะลูกค้าวันนี้นะครับ เป็นวัวบาร์มันนะครับ ลูกค้า ชุดนี้มีทั้งหมด 6 ตัวนะ เป็นคู่แม่ลูก 2 คู่ แล้วก็เป็นวัวท้อง 1 ตัว แล้วก็เป็นวัวที่เจ้าของน่ะไม่ให้ลูกมาเนี่ยนะครับ ดูตัวนี้กันก่อนเลยนะครับนี่เจ้าของเอาลูกไว้นะครับ เป็นตัวผู้นะครับ ตัวนี้เนี่ยส่วนสูงก็ประมาณ 135 ถึง 140 นะครับ เป็นลูก มีลูกตัวแรกนะครับ นี่ ตัวนี้เราจะเปิดกันไว้ที่ 15,500 นะครับ ลูกค้า เอาไปเลี้ยงทำแม่พันธุ์ หรือเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ก็ได้นะครับ หรือจะเอาไปเข้าขุนก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ดีเหมือนกันเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ 15,500 นะครับ ลูกค้า เรามาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 16,500 นะ เป็นวัวสาวติดท้องแล้วเนี่ยนมลงแล้วลูกค้าเนี่ย ตัวนี้อยู่ที่ 16,500 นะลูกค้า นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นคู่แม่ลูกคู่นี้ไป เป็นลูกเพศผู้นะครับ ลูกแรกนะครับ คู่นี้จะเปิดอยู่ที่ 23,500 นะครับ ไป นี่ไป ไป ไป นี่ครับ ลูกค้าดูนะครับเดี๋ยวไล่กันดูชัดๆนะครับ นี่แม่เขาตัวนี้ นี่แม่เขาตัวนี้ ลูกเขาตัวนี้ครับ 23,500 พี่น้องเอ้ย ถ้าชอบเป็นบาร์มันสายพัฒนามาเลย แล้วมาดูคู่ใหญ่สุดนะครับ นี่ลูกเพศเมียนะครับไปคุ้นนะครับ เชื่องทุกตัวนะครับนี่ทีนี้ลูกเพศเมียนะครับ บอกไว้ 25,500 นี่นะครับ ลูกก็ประมาณตัวที่ 2 นะครับ ดูลูกเขานะครับ ย่นดีนะครับ แดงดีด้วยนะครับ นี่สนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ 091 นะครับ 8600697 นายฮ้อยนะครับ หรือจะมาชมตัวจริงก็ได้นะครับ ที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบ พี่น้องเอ้ยมาเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลงเป็นคลิปสั้น ๆ นะครับ ลูกค้า ลูกค้าสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ นี่นะครับไปสวยนะครับ น่าเลี้ยงมากนะครับวัวราคาช่วงนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบเป็นบาร์มันนี่นะครับไทยใหญ่นะครับ นี่หูสั้นนะครับ ลูกค้าสวยมากนะครับ ตัวนี้หน้าอนาคตไกลนะครับ ตัวนี้หูนี่นะครับดูครับแข้งขาหูตารับประกันตำหนินะครับ นี่นะครับดูกันชัดๆลูกค้าจะแยกก็ได้ หรือจะยกเอาไปตั้งฝูงก็ได้เหมือนกันนะครับนี่วัวเป็นวัวคอกเดียวกันนะครับไปนี่นะครับ นี่นะครับสำหรับวันนี้ผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับ ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วคลิปหน้าเราจะไปดูต่อกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ